จัดให้จัดให้และจัดให้สเปคคอม RTX 5060 Ti เล่นเกมใหม่ได้หมดไม่ว่าจะเป็น Oblivion นะฮะ Elder Scrolls ภาคใหม่นะ รวมไปถึงเกมอะไรก็ไม่รู้ 33 นะ สามารถเล่นได้ด้วย วันนี้เราจะมี test ให้ดูกันนะครับ ซึ่งแน่นอนไฮไลท์ของวันนี้คือการ์ดจอ GeForce RTX 5060 Ti นะครับ และแน่นอนครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน RAM 16 GB เท่านั้นนะฮะถึงจะคุ้มค่า RAM 8 ได้ไหมมันได้ครับ แต่เอาไปเล่น 2K หรือข้ามไป 4K เหนื่อยหน่อยนะครับ ดังนั้นแนะนำให้หาตัวที่เป็น 16 GB RTX 5060 Ti 16 GB จะ MSI ก็ได้ Zotac ก็ได้ ASUS ก็ได้ PNY ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอให้หาได้ในราคาช่วงหมื่นไม่เกิน 20,000อ่ะว่างั้นเถอะ ซึ่งการ์ดจอคุณสมบัติของมันคุณสามารถย้อนไปดูรีวิวกันได้นะครับ ในช่องของ ADBIG ก็มีรีวิวกันอยู่ 2 รุ่นก็คือ Zotac กับ MSI นี่คือไฮไลท์ของเรา รวมไปถึงตัว CPU ที่วันนี้จุดเด่นมาก ๆ เลยนั่นก็คือ Core Ultra 5 235 ธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะมันไม่มี K ไง ซึ่ง CPU ตัวนี้นะครับก็จะมาแทนที่ Core i5 นะครับ ในปัจจุบันก็จะเป็น i5 14 400 14 500 แบบนี้เป็นต้น ตัวนี้มาแทนที่ได้เลย Performance ถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ก็จะมีคุณสมบัติของ AI เพิ่มเข้ามา แต่ AI ก็น่าเบื่อครับ ดังนั้น เน้นในเรื่องของ performance กันดีกว่าไหนๆจะซื้อแล้วก็ซื้อรุ่นใหม่ไปเลยนะครับ อย่าง Core Ultra 5 235 นี่คือตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ และแน่นอนครับในเมื่อมี CPU ตัวนี้แล้วก็ต้องมีเมนบอร์ดที่ควบคู่กันนะครับ เมนบอร์ดที่เป็น B860 ที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้กับ Colorful B860M-E และมี Wi-Fi กันด้วยนะครับ ตัวนี้จริงๆของไทยยังไม่มาแต่ผมร้อนรนที่จะไปสั่งมาจากเมืองนอกนะครับ สั่งจากจีนนะ ได้มาประมาณ 4,000 กว่าบาท และคิดว่าในไทยก็น่าจะขายราคาใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณ 4,000 เนาะรองรับ Wi-Fi ในตัวเป็น Wi-Fi 6 รองรับ Bluetooth กันด้วย และใส่เข้าคู่กับ CPU ตัวนี้ ในงบประมาณช่วงหมื่นต้นๆ ได้อย่างสบายๆ บวกกับการ์ดจอก็เป็น 30,000 บาท ยังไม่รวม component ยังไม่รวมฮาร์ดแวร์ที่อยู่ตรงนี้กันอีกนะครับ ซึ่งทั้ง CPU และการ์ดจอคู่หูคู่นี้กำลังเหมาะกันเลยสำหรับสายที่เอามาเล่นเกมนะครับ แล้วก็แน่นอนจากครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงตัวเคสตัวนี้กันไป มันคือเคส ANTEC VX 300M ARGB นะครับ ไม่ได้หมายความว่าให้เพื่อนๆจะใช้เคสตัวนี้นะ แต่เพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้เป็น reference ได้ หรือจะเอาตัวอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมชอบเล่นเคสเล็กนะ ก็จะเอาเคสจิ๋วที่เป็นไมโครมาใส่นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะประหยัดดีเพราะเคสมันราคา 1,190 บาทเอง ได้พัดลมหน้า 3 ได้พัดลมหลัง 1 กันด้วย ดังนั้นการระบายความร้อนคือหายห่วงอยู่แล้วนะครับ ส่วนของที่เก็บข้อมูลนะครับ เอาตัวไหนก็ได้ที่คุณเชื่อมั่นนะครับ1เทราไบต์ในใจของผมตอนนี้ก็มีหลายยี่ห้อเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น SanDisk ก็โอเค อย่าง WD ก็โอเค Hiksemi ก็โอเค Samsung ก็โอเค แล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อในราคาช่วงไม่เกิน 2,000 อ่ะ1เทราไบต์เป็นพื้นฐานกันแล้วนะครับ และ RAM ครับ RAM ก็แนะนำเป็น RAM DDR5 bus 5,200 5,600 ความจุอย่างน้อย 32 กิกะไบต์กันละกันนะครับเพื่อใช้งานยาวๆ ใช้งานตัดต่อใช้สตรีมมิ่งกันด้วยนะครับ ซึ่งหน้าตาของเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลย เคสไซส์ compact นะครับแต่ถ้าไม่อยากจะได้ compact แบบนี้เอาเคสใหญ่มาก็ได้นะครับผมส่วนตัวชอบเคสเล็กไงยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล็กแล้วก็ประหยัดในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน power supply ถ้าใช้การ์ดจอตัวนี้ก็แนะนำเป็น 650 วัตต์ที่เป็น 80 พัทบอลขึ้นไปก็แล้วกันนะครับใช้ได้ทุกยี่ห้อขอให้ดูในเรื่องของบริการหลังการขายก็แล้วกัน ซื้อ e-commerce นะครับอย่างพวก Shopee Lazada ได้แต่ให้ดูไว้ด้วยว่าเป็นของที่จากร้านในประเทศไทยนะครับจะได้ดูแลหลังการขายได้ถ้าเกิดพังขึ้นมาจะได้เอาไปซ่อมได้ไม่ต้องซื้อใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้น สเปคทั้งหมดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูกันตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวตัวเกมทดสอบให้ดูกันนะครับว่าจะเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
Do that on purpose.
Our teacher told us about how people in the old days didn't have implants.
やめろ。
Our teacher told us about how people in the old days
You wrong in the head or what?
They wanted to live with
Control yourself.
Yeah. Been ready.
I set up these grapple shortcuts. Nice, huh? Don't tell your sister, though. I sort of borrowed the hooks from the Expedition Academy. Wish I had them when I was working. Come on, Gustav, speed up a bit. Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
My head.
Can't believe the hooks from the Expedition Academy. Wish I had them when I was... Come on, Gustav, speed up a bit. Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
My head.
Can't believe Sophie already turned 33. She looks so much younger than you.
Thanks.
She's popular. I'm sure she already has a necklace full of flowers.
I can.
เป็นไงฮะ ความแรงของจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้งบ 30,000 กลางปลายขึ้นอยู่กับคุณได้ส่วนลดมาแค่ไหน ถ้าเกิดได้ส่วนลดเยอะก็อาจจะถูกหน่อย ถ้าคุณได้ส่วนลดอีคอมเมิร์ซน้อยก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นไกด์ให้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะจัดหาคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งอยากจะประกอบไม่ว่าจะประกอบร้านหรือทำด้วยตัวเองก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ผมก็มาเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นไกด์เป็นแนวทางกันนะครับ อย่างที่เราทำมาเสมอในรายการจัดให้นะ ซึ่งแน่นอน Core Ultra 5 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมองว่าเอ้ย Core Ultra 5 ราคาสูงไปหรือเปล่า อาจจะขยับไปเล่น Core i5 ก็ได้ที่เป็น Gen 14 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ส่วนเมนบอร์ดเองอย่างตัวนี้ก็อดใจรอกันหน่อยเดี๋ยวเข้ามาในประเทศไทยไม่นานนี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้ารอไม่ไหวในตลาดก็มีอีกหลายตัวนะครับ อย่าง B840 ราคาก็ถูกลงอีก หรือในอนาคตนะครับจะมีชิปที่รองลงมาก็ได้ หรือจะไปใช้ Gen 14 ใช้ Ryzen ก็ได้เช่นกัน เราไม่ปิดกั้นกันอยู่แล้ว แต่การ์ดจอขอแนะนำจริงๆ ยังไงยังไงก็ควรจะเป็น 5060 Ti 16 GB ถ้าคุณมีงบประมาณ 3-4 หมื่นควรใช้ 5060 Ti ตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นแรม 16 นะ ขอย้ำนะครับ แรม 8 อย่าไปเล่น ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพิ่มอีก1,000 2,000 เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณงบน้อยหน่อยเดี๋ยวรอประมาณ 19 เดือนนี้นะครับ 19 พฤษภาเนี่ยจะเปิดขาย RTX 5060 อาจจะขยับราคาลงได้หลายพันอยู่ก็แล้วกันนะครับ ลองดูนะเป็นทางเลือกแล้วกัน แต่ถ้าใครกระสันอยากจัดตอนนี้ก็เซ็ตจัดให้จัดให้จัดให้ตามนี้กันได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดี